ไไวันวน,นี้ฮามายอนว่าฮามูมีคลิปสีลงทุกคนเนะาะฮามก็เลยขุดว,ว่าเฮ้ยเนาะมันมีคลิปสีลงให้เอฟซีเลก็เลยชวนนาดิต้าว่าปไปรินามากิดป่าวะนางรีเกรเซงเน่ยเพิ่มีคลิปลงแน่นาดิต้าก็มีคลิปลงแนี่ เลยชวนกันมาว่าเออปะไปหาลิปว่ะ้วก็ะชวนแมทมาเลย,เลยว่ะเออเราก็เลยได้เห็ุคลิปนี้ออกมาเนาะทุกคนเนาะอาจจะเป็นสองคลิปเนาะในมือน,นี้มาถ่ายเนาะไปว่าบปุ๊อยากให้มันมาเชียร์เที่ยวหน,น้าทุกคนพอจะมีคลิปลงหนะมา,าทุกคนไปหาแฟนเ้าที่กลัวไปเดี๋ยวทุกคนหน้าที่เราเคยมาตะก,กี้ตอนนน,นะนั้เนาะนี่เขาเกี่ยวเป็นไรเห็นปะเกี่ยวเป็นเรียบร้อยแล้วนะจนปั่นเรียบร้อยแล้วทุกคน เด็กกองเขาเนี่ยนี่ก็คือคนทางบ้านพื้นนางแมทเองเนาะทุกคนเนาะคุณนายแมตตี้ทางตัวนี้จะเป็นทางโค้งที่แบบวะ่าโค้งหักศอกเลยทุกคนเด้อชิ้เฮ็ดชี้ท,ทายทุกคนเบิ่งว่ามันโค้งสัมไตรโค้งหักศอกม,มันกลัวหักศอกอเนี่ยยังปเป็ <c oughs> นโค้งอยู่ในนยังบูสุดเด้เนะยังโค้งอยู่อ่ะแล้วก็ยังโค้งอยู่ คมว่าทบเป็นเกือบวงกลกปปมเลยทุกคนเกือบเดียวกับคืนน่ะฮะใจหอนเลยทุกคนปะตัดภาพไปตอนมันหอดเลยดีกว่ามันจังคลิปยาวเกินไปฮนะนเดี๋ยวุกคนงบริลุงเครื่องลุงคล้องอยู่ดีกว่า ืไนลงไปดีกว่า,วาววมาโพนามันนี่ดูโอแล่ใช่แล้วเอา้าสภาพหนาบปกูว่ากะได้ยูมุ็นคนบาดนามทุกคนอ๋มมันสบายดีได้ไหมอ้าวเล่ โอ๊ยอาบน้ำจ้ก้อนก็จะไปดีจะไปดีจะพาอยู่บ้านคนบอกเั็นเต้จะงงจะพาอยู่บ้านกับสภาพาไปเที่ยวตายแล้วแตเดียวกันเดียวจ๊ะเราไ่อยากไปใส่เราเจ็บเอวเราเนี่ยจะไปหาเราสิน่ะไปอยู่กันไหมอาน้ำก่อนเดี๋ยวไปได้ไหมอย่างเราเราเละอยู่ เอาไหมานี่จุ๊บตายเลยตื่นมาอย่าปวดอาบจะเถื่อนี่ตื่นมาอย่อาปวดอาบจะเถื่อน,นอ้ยเออีายเออไอยไผ่เฮ้คือที่เห็นเนี่ยสุคนเนาะเขาบอกเป็นเตะบูวาสน,นี่เรื่องมาเขาสิมาเนาะเป็นก็ยังแบบโอ้ยเปย์ทงขนาดฟุมซ่า ถามงานนำก่อนเนาะเรียกจะออกไปแล้วเราจะพาทุกคนไปเปิดห้างแฟนเฮาแล้วเราไปหลักหลักปันปัน,ป,นปันกินก่อนนี่ทุกคนก็คือห้านของฟแฟนเฮาเนาะเอ,อ้ยวะพามาเปิดนะหาน้างมีใครเคยเห็นหรือเปล่าเขาเห็นไหมนี่ร้านเล็กๆที่มีรถโ,โตะ เี๋ยวเราจะมาปั่นน้ำปั่นกินนะทุกคน,นด้วยจอกตัวนี้ปั่นกินเองเลยปไปทุกคนเขาก็จะมาปั่นนะเนี่ยกินไงดีว่าชา<ม>เขียวบ้าง<ม>เอาคาปูชิโนโ่เน่ะนี่คาปูชิโนโ่เลย ปั่นกันเลยวูยมือจับเขาจะตัดภาพไปก่อนทุกคนนี่ทุกคนเสร็จแล้วเขาเปลี่ยนใจมาปั่นนมสดแทนแล้ทุกคนเพราะว่าเบอยากกินคาปูชิโน่กินนมสดดีกว่าอัดฟ้าเข้าไปอ่าถอยเหี้ยสักโอ้ยเสร็จก่อนเรียบร้อย โหดหวานเลยชีวิตติดหวานทุกคนต้นนี้เราก็ต้องนั่นนน<อ>นงถา่ายไปก่อนเนาะนั่งทาคุณนายอาบน้ำโอ้ถ่ายแล้วแค่ดีเสีอาบแต่เขาบอกคนละกคนเานาะไม่ได้ถ่ายนี่แหละหนาจะมันแลน้วกันนี่ทุกคนลังจากที่เรารอคอยมานาน <c oughs> อาเป็นชั่วโมงได้เท่านี้ กิน่าชีแบบประกายทองอยาา่างมาเบิ้งพระเขาหนากล้องดูโอ้ยอ่นานน้ำตาหววเองถูกฮัลโหล่ะคือรถน้องทาแล้วมันจมแล้วไปจัโโ๊กเราจะเดินทางไปหาน้องสาวนะทุกคนไป คนก็เห็นมาตั้งแต่คลิปประธานได้ไซคีมแล้วก็ตอนนี้อเขาไซคีมแล้วนะร้นมันก็เป็นเงาว่ะบอกร้านก็่ได้ปุกมันก็เป็นเงาอ้านก็่ได้ปุกหากกระเบิดคีมสอดสุดแบบเขาไซคัดขัดเป็นเขินทุกคนแบบซื้อคีมไอ้เขาคัดคัดเป็นเขินเล่นไปเล้ยังไงชื้อคีมไอ้เขาก็ขัดคัดเป็นเขิน ไอ้ไมได้ซอคลิปนะทุกคนต่ำไปเลยด๊ดาบค่อยไปด๊บเดียคนงไอซีอดำาบนไอซีดำนะครับไปเลย <c oughs> โอยอยากแต่อหอยสิวน้อยนึงนี่อันนี้มันเป็นสิวเกินไมนะสิวแบบสิวโฮอร์โมนเรามันก็ต้องเกิดอยู่แล้วอโมเหโมนแต่งสาวปะ ใชนะ่เนาะเออมื่อนี้สิมาลองให้แฟนเชาวบ้าไทยลองดูนะว่าสิเป็นยังไงเราลองบอล์ก่อล์กอ่ะเอาเป<า>ิดปืนที่แบบคนไทยลองวอล์กไม่ใช่วอล์ไทยวะมันก็ตั้งใจว้า์กับมันมาเอาาินว้ <c oughs> า์มันก็ตั้งกันลองวอล์กเด้อหนึ่งสองสามเราไม่ต้องน <c oughs> <c oughs> ับด้วยสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็เรากำลังจะเดินทางไป ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปหาอลิสตาตีบแล้วก็เสาลิสตาสาวผมยาวนะคะเดินทางกับมันรันอย่างเีบลฟองยูไอมโอพอเลยไปไปนะคะทุกคนจุบจุบจุบุทุกคน ตอนนี้เขาผมไม่ได้บอผมเนาะเขาก็เลยเปิดเว่าได้ธรรมชาติก่อนอบกออเ์แกนิกเย็นจังเลยบอดวอกไปพ่อจะจีคนไอยากเสียเงินค่นนะไยัเสียเงินค่าไอยากเสียเงินค่าเบ้าผมบอกผมจะเชียเล่นเล่ยาล้มกัน two thousand years later กนตอนนี้ทำฮอดเซโนแล้วป้าเขาบอเคยมาบนไนจักเขื่อของเซโนแล้วเนี่อาริต้าก็ว่าอะไรเมื่อกี้เนี่ยเอาก็แบบเรเคยมาพงเพียงขากดีอะนะเออโคตรขักเลยมาเข้ามาอาริซาตาตีนี่ดิอยู่ท้ายคลิปว่าจะก็มาในหกกับอาริซาตาตีเออโอ้มีแนวกีร้ายเนาะมันในชี้เลี่ยงยังไงมันพึ่งนั่นไม่อย่างให้เลี่ยงทำนี้ก็จะได้กิจไปกับดีไปบุรีไปบุรีบอกมาอาริต้าเออ จากห้องซื้อหูคือกันไงบริคายเขื่อนเื่อเต็มห่านไม่มีเงินไพ่เด้ขายแห่งบริคายเขื่อนเลยกระเพิลบอกมีเขื่อนเดืขายมีแต่เครื่องตัวเองเดืขายเครื่องตัวเองจับมีแต่เอฟปีไพเอฟสองมีเงินแล้วมีเอฟสองเออนณีมหามังอยู่ไหนมานคือให้มาหาอยู่มาเอาเฟืองมาถากับเจ้าก็เลยเอากระเพิลมหากับมาหาย่เลยนะจะไปหาใช่ไหมใช่ผิดนะเอออันนี่อาจจะเป็นคลิป ep ที่หนึ่งเนาะการมาหาฤทธิ์ตัวนี้เขาจะถ่ายเป็นสองคลิปเพราะว่าถึงเขาจะถ่ายโดน ทุกคนกระเบิ้งแต่บโบเบิรคลิปคือเก่าบางคนเออกูจะโทรศัพท์กูถ่ายดอกตากลื่นอยู่จอีเสียงเออตอนนี้เขายื่โทรศัพท์น้องถ่ายอยู่เนาะเพราะว่าเขาผิดบางอี่างเลทุกคนมาที่ได้โทรศัพท์ก็บ่ได้ได้แต่มันเป็นรอยสปเปรดเลยบ่เอาก็ได้ว่าสั่งนะพ่อแคันนี้ก็สั่งแล้วลดมาตอนนี้หันมันผลิตบ่ทนัน14บสันมันต้องถ่ายเดือนหน้ามีแต่คนมีเงินเนาะบ่ได้เป็นบ้าเงินยัง่อนเอาคือเก่า ััันนเลยซซื้อสกำลังทำจุเขาซื้อสต็อกมาเตะไทยอยู่เขาซื้อสต็อกไว้ขายแพงขึงน้นนะนะไอ้น้อยซือ้อเท่าไหร่ก่อน้อยซือ 60, ้อหกหมื่นไปร้าหลอน,นบอก่หนบกหาซือ้อของเราเด้ก่อเราบุคคลหาซื้อหยากแห่งนีพ่อยอมด้วกันเด้ออ่ะเฮาหน่าจะไปต่อคลิปที่สองมาที่รักมานี่มานี่ ถายอีนะมาเบิร์นกิดมีแนวริดผมอยู่ดิบอนะผมขอยาได้จ้ะแนวเต็มคิวเต็มตาเต็มตดิจเต็มไปอย่งเต็มให้ไหมบ้มันจงามกว่าสีตอกสีตาให้มันมีเน่โอ้ยนุตะลงจะไปกินสีดารป่ะกินยังไกันไรกินยังกินนะ